สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบุ้งนะคะ บ้านสวน ศศิภาบอนสีนะคะ วันนี้จะเป็น คลิปพิเศษนะคะ คลิปพิเศษยังไงวันนี้เราจะมาลดราคาทุกกระถางนะคะ ในคลิปนี้เท่านั้นนะ ในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็คือ แต่ละตัวก็จะมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็ตัวไหนหมดแล้วก็คือหมดเลย ลูกค้านะคะ สนใจต้นไหนนะ หนูขออนุญาตให้ ถ้าถ้ามีไลน์ แอดไลน์เข้ามานะคะ แล้วก็แคปแคปหน้าจอต้นที่ชอบนะคะ หรือจะเป็น จดชื่อพร้อมราคานะคะ ส่งมา บอกบุ้งได้นะคะว่ารับต้นนี้ราคาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเรามีต้นไหนมาลดราคาแบ่งปันกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ เรือวาสุกรีนะคะ นี่นะคะ เรือวาสุกรีนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นอ่า เป็นคลิปพิเศษ กระถางหกแบบนี้เลย นะคะ กระถางหกแบบนี้เลย ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ มีแค่สองกระถางนี้ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ เป็นไซส์แม่พันธุ์ใบดกๆแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ อันนี้ต้นที่สองนะ ต้นแรกจะเป็นกระถางสีออกน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็ต้นนี้กระถางสีดำ เรือวาสุกรีนะคะ เป็นไซส์เดียวกันเลยนะคะ ทั้งสองกระถางนี้นะคะ จะเป็นราคาพิเศษเลยก็คือหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ทั้งนี้ค่าส่งนะคะจะเป็นเหมาเหมาเช่นเคยค่ะ เหมาเหมาเช่นเคยเลยนะคะ ก็คือ หกสิบบาทเหมาเหมาค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นปลายทางนะคะ เป็นแปดสิบเหมาเหมาลูกค้ารับกี่กระถางก็ได้นะคะ อ่า ค่าส่งราคาเดียวเลยนะคะ เรือวาสุกรีนะคะ อันนี้กระถางที่สอง อันนี้กระถางแรกนะคะ ไซส์เดียวกันเลยนะคะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะ อืม ต้นนี้ใบไหม้อ่ะ ไม่ค่อยสวย ไม่เอา ต้นนี้ไม่ขาย เอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวบุ้งเด็ดฟอร์ม ทำฟอร์มใหม่เนาะ เดี๋ยวไล่ฟอร์มใหม่ บอนสีมันดีตรงที่ว่าเขาสามารถไล่ฟอร์มใหม่ได้ ก็คือ ถ้าใบไม่สวยเราเด็ดใบทิ้งนะคะ แล้วก็รอ รอให้เขาขึ้นมาใหม่ ต้นนี้เป็น เดี๋ยวนะคะ ต้นนี้เป็นชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรกระถางหก เป็นไซส์นี้เลยนะคะ เอาไปไซส์นี้เลย ตัวนี้ก็กัดสีกัดอะไรมา คือแบบ เริ่มเต็มฟอร์มมากแล้วนะคะ ตัวนี้หน้าชมพูหวานๆมาเลย แต่ก็ไม่ทิ้งกระดูกดำๆนะคะ ตัวนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกัน ก็คือถ้าดำๆมาเยอะๆ มันสวยมาก เดี๋ยวบุ้งพาไปดู ต้นที่บุ้งเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ คือเลี้ยงไปเลี้ยงมา สีชมพูเหลือน้อย นะคะ เป็นดำซะส่วนใหญ่แบบนี้เลย ตอนแรกๆก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาแบบนี้ ต้นนี้ก็ มีสิทธิ์นะ เพราะว่าดูใบนี้นะคะ ดำเยอะค่ะ ดำเยอะ นะคะ เพราะว่าจริงๆต้นนี้ก็เคยผ่าแล้วรอบหนึ่งนะคะ เคยผ่าแล้วแต่บุ้งไม่รู้ว่าต้นไหนบ้าง เพราะว่าที่สวนน่ะมีแม่พันธุ์สองตัวนะคะ มีตัวหวานๆเลย แล้วก็ตัวนี้ บุ้งก็ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้าง แต่ก็จะสังเกตเอานะคะ เพราะว่าบางทีมัน ผ่ามาจากต้นนี้ก็จริง บางทีมันก็ไม่ได้หน้านี้นะ เพราะว่าบอนผ่า แต่ก็ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนแม่ แต่ก็จะได้ตัวแผงมาบ้างนะคะ ต้นนี้นะคะ กระถางหก ต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ชินบัญชรนะคะ ต้นนี้ใหญ่ๆเลย เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ ใครอยากได้ รัศมีเงินไปผ่านะคะ กระถางนี้เอาไปผ่าได้เลยนะ อยู่ในกระถางห้านิ้ว แต่ว่าเขามีหน่อมาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ต้นแม่มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติของบอนสีนะ คือ พอเขาให้หน่อต้นแม่เขาก็จะเริ่มโทรมสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโทรมมากนะ แต่ว่าก็สวยนะ ก็ยังเป็นฟอร์มสี่ใบหนึ่งหลอดนะคะ ก็ป้ายทุกใบสวยมาก แล้วก็ให้ลูกมาสวยมากๆนะคะ ต้นนี้เอาไปผ่านะคะ หรือถ้าไม่ผ่าก็แยกหน่อได้เลยนะคะ ต้นนี้รัศมีเงินนะคะ กระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ มีกระถางเดียว นะคะ ใครเอาต้นนี้ก็แคปหน้าจอไว้เลย หรือไม่ก็จดชื่อพร้อมราคานะคะ ตัวนี้ทำจำนวนได้เลยค่ะ ผ่าชิ้นใหญ่ๆนะคะ งอกง่ายค่ะ ผ่าชิ้นใหญ่ๆงอกง่ายมาก ต้นนี้เป็น ศิลานักปราชญ์นะคะ ต้นนี้เป็นศิลานักปราชญ์แยกหน่อ ด่างแบบนี้เลยนะคะ ด่างแบบนี้เลย ใบนี้ด่างทองนะคะ ใบนี้ด่างหลายสีชมพู ชมพูขาวไข่มาหมดเลยนะคะ ด่างทุกใบเลยนะคะ ต้นนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ใบแข็งใบหนาก้านแข็งแรงนะคะ ตัวนี้แยกหน่อ กระถางห้านิ้วนะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เฉพาะ ไลน์นี้เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ใครเอาต้นนี้ นี่นะคะ บอกว่าเป็นต้นที่มีฟอร์มสามใบก็ได้นะคะ ใบหลอดใหม่เหลืองนะคะ แล้วก็ มีอีกต้นหนึ่งค่ะ บุ้งให้ราคาเท่ากันเลย แต่ต้นนี้จะเป็นฟอร์ม เอ่อ เขาเรียกหลายใบกว่าเมื่อกี้ แต่ตัวนี้เป็นบอนผ่านะคะ ต้นนี้เป็นผ่า ไม่ใช่แยกหน่อนะ แต่ถ้าเป็นต้นเมื่อกี้จะเป็นแยกหน่อนะคะ บอนผ่าจะใบดกกว่าบอนแยกหน่อนะ นะคะ แต่ว่าบอนแยกหน่อจะมีหัวเร็วกว่าบอนผ่า ก็เลือกกันเลยนะคะ ว่าจะเอาต้นไหน ต้นนี้ก็ให้ราคาเท่ากัน ศิลานักปราชญ์เช่นเดียวกันนะคะ ด่างสวยไม่แพ้กันเลยนะ หรือใครจะรับเป็นสองต้นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ราคาดี ราคาดีมากๆค่ะ ต่อไปจะเป็น มณีจันทร์นะคะ มณีจันทร์ ไซส์แม่พันธุ์กัดหน้า สุดๆนะคะ ตัวนี้เต็มฟอร์มแล้วนะคะ มณีจันทร์สวยมากๆค่ะ สวยหวานมากๆนะคะ ดูนะคะ นี่ใบแรกนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละใบเลย ดูนะคะ นี่ อันนี้ใบล่างสุด ใบล่างสุด แล้วก็ใบ ขึ้นมา แล้วก็ใบนี้ แล้วนี่ก็เป็นใบล่างสุดนะคะ นี่เป็นใบล่าสุด นี่นะคะ เป็นฟอร์มสี่ใบนะคะ ฟอร์มสี่ใบ มณีจันทร์กระถางหกนิ้วค่ะ นี่นะคะ กระถางนี้เอาไปที่สองร้อยยี่สิบค่ะ มณีจันทร์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลย อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ กัดฟอร์มเต็มที่ ด่างสวยทุกใบค่ะ เม็ดชมพูอะไรมาหมดแล้วนะคะ มณีจันทร์กระถางหกกระถางนี้ สองร้อยยี่สิบค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วก็มี อีกกระถางหนึ่งแต่เป็นจะไซส์เล็กกว่านะคะ กระถางนี้เอาไปที่สองร้อยบาทค่ะ กระถางนี้เล็กกว่าแต่ก็สวยไม่แพ้กันนะคะกัดสีกัดอะไรมาหมดแล้วเหมือนกันนะคะแต่เล็กกว่าหน่อย กระถางห้านิ้วนะคะต้นนี้เอาไปที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มาดูกันที่บุพเพสันนิวาสนะคะ คลิปก่อนเราทำราคาไปเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าคลิปนี้ถูกที่สุดนะคะคลิปนี้ถูกที่สุดเพราะเป็นคลิปพิเศษนะคะลดราคาเฉพาะคลิปนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ กระถางนี้เป็นบุพเพสันนิวาสด่างสวยนะคะ นี่ค่ะ บุพเพสันนิวาสด่างสวยกระถางหกนิ้วนะคะ กระถางนี้เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบนะคะบุพเพสันนิวาสด่างสวยกระถางหกไซส์ใหญ่ๆไปเลยค่ะต้นนี้นะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วเอาไปตั้งเลี้ยงอีกสักไม่นานก็ประมาณสักเดือนสองเดือนก็มีหน่อให้แล้วค่ะไซส์ใหญ่แล้วนะคะกระถางหกแล้วแล้วก็ไซส์ประมาณนี้เลยล้นกระถางหกแล้วนะคะ นี่นะบุพเพสันนิวาสนะคะ อ่า กระถางนี้นะคะมณีวาสนาค่ะ นางมณีวาสนากระถางนี้มีสองต้นนะคะในหนึ่งกระถาง เป็นกระถางไซส์ห้านิ้วนะคะสองต้นที่ว่านี้ไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกันเลยนะคะต้นเท่ากันเลยมีหัวแน่นอนนะคะ มณีวาสนากระถางนี้นะคะ นี่สองต้นก็เลยแน่นเต็มกระถางมากๆนะคะกระถางนี้นะคะเอาไปที่ สองร้อยค่ะ กระถางนี้สองร้อยนะคะ สองร้อยมีต้นเดียวกระถางเดียวใครเร็วใครได้นะคะ มณีวาสนากระถางนี้คุ้มมากๆเอาไปแยกหน่อผ่าหัว ได้ทุกอย่างเลย นะคะ กระถางนี้มณีวาสนาที่เขาไม่โตไปกว่านี้เพราะว่าเขามัวแต่เอาเวลาไปออกหน่อนะแล้วหน่อก็ต้นใหญ่เท่าต้นแม่ไปเลยนะคะ อันนี้คือมณีวาสนา กระถางนี้นะคะมีกระถางเดียวมีแบ่งกระถางเดียวแล้วก็เป็น ราคาพิเศษมากๆนะคะ แล้วมี วันนี้จะมีใบไผ่ ใบไผ่ตัวนี้มาแบ่ง สักครู่นะคะ ใบไผ่ตัวนี้ บุ้งเคยขายได้ราคามากเลยนะ <laughs> บุ้งเอาไปขายที่ระยอง ต้นแม่เขา แล้วอันนี้บุ้งก็แยกหน่อไว้นะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นไม้เมล็ด คือไม้เมล็ด ต้นนี้มันจะขึ้นมาแล้วมันยังไม่โตแล้วมันก็มีหน่อ มีหน่อมาเพียบเลยนะ ต้นเนี้ยนะคะ ความคมเข้ม ความด่าง แบบนี้เลยนะคะ อันนี้กระถางหกนะ กระถางหกนะคะ ต้นนี้ขออนุญาตขายแพงนะ บุ้งไม่เคยลงคลิปเลยนะ กระถางนี้บุ้งไม่เคยถ่ายคลิป ไม่เคยถ่าย และไม่เคยคิดที่จะขายเลยนะคะ แต่ว่า อันนี้บุ้งจะมาแบ่งปันให้ ต้นเนี้ย ดูนะคะ อนาคตไกลค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้คือบอนอนาคตไกล เป็นใบหอก อันนี้กระถางหกนะ เป็นใบหอกนะ มีหลอดใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็ด่าง ด่างนะคะ ด่างทุกใบ แล้วก็ด่างมาแบบนี้เลย สีเป็นเขียวดำ ดำเขียว แล้วก็ด่างชมพูแดงนะคะ กระถางนี้เป็นใบหอกหรือใบไผ่ก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าจะโตมาเป็นยังไงนะคะ ใช้เวลาเลี้ยงนานมากกว่าจะได้ไซส์นี้นะ นะคะ เพราะว่ามันเป็นบอนใบใบไผ่หรือใบหอก แล้วก็ด่างเยอะด้วยนะ แล้วก็ด่างแดงด้วยนะคะ ไม้เมล็ดที่เราจะมาทำเนี่ย มันต้องมาเลี้ยงมาผ่า อันนี้ยังไม่เคยผ่าเลยนะคะ ยังไม่เคยผ่า อันนี้คือแยกหน่อไว้นานมาก แล้วก็เพิ่ง เพิ่งจะยอมโต เอาใจยาก กว่าจะได้ไซส์นี้นะคะ ต้นนี้ใครเอาบุ้งแบ่งให้เก้าร้อย เก้าร้อยนะคะ กระถางนี้ ถ้าใครเห็นแล้วถูกชะตาก็ทักมาหาบุ้งนะคะ กระถางนี้ใบไผ่ด่าง ต้นนี้บุ้งเอาเก้าร้อยนะคะ ไม่มีหรอกค่ะ บุ้งก็มีต้นเดียวนี่แหละ มีต้นเดียวเลยค่ะ ไม่มีแล้วอืม เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ มีต้นไหนมาแบ่งปันราคาดีๆบ้าง เดี๋ยวบุ้งขอดูก่อน ตัวนี้ อืม ต้นนี้มันเคยด่างสวยมากเลยนะนะเมืองนนท์ต้นเนี้ย แต่จู่ๆก็หลุด เหลือด่างอยู่ใบเดียวนะคะ เหลือด่างต้นนี้ใบนี้ใบเดียว ต้นนี้นะคะ ถ้าแนะนำให้เอาไปผ่านะ เพราะว่าเชื้อด่างเขาก็มีใบนี้ด่างนะคะ ใบนี้ด่าง ใหญ่นะคะ มีหัวแล้วแน่นอน อันนี้กระถางหก น้ำเมืองนนท์ต้นนี้เอาไป อืม ร้อย ร้อยเดียวค่ะ กระถางนี้ใหญ่ๆนะคะ เอาไปผ่าไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ บุ้งแบ่งให้ร้อยเดียวนะคะ มันด่างแบบเนี้ย ด่างแค่เนี้ย แต่ว่ามันเคยด่างสวย แต่ว่ามันหลุดนะ ต้นนี้มันหลุด เอาไปผ่านะคะ รับรองว่าได้ต้นสวยแน่นอน ต้นนี้เอาร้อยเดียวนะคะ น้ำเมืองนนท์ค่ะ ไซส์ใหญ่ๆ ด่างน้อย แล้วก็น้ำเมืองนนท์ด่างสวย อันนี้ไม่มีทางหลุด เพราะว่าด่างเยอะมากนะคะ น้ำเมืองนนท์กระถางนี้นะคะ กระถางนี้แบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบ น้ำเมืองนนท์กระถางนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ อืม แล้วก็มี เมื่อคืนนี้พี่กบทำคลิปโชคล่ำซำนะคะ เป็นตัวที่ผ่ามาจากแม่พาสเทล แต่ว่า เป็น เอ่อ อันนี้คัดมาแบ่งในราคาเบาๆนะคะ คัดมาแบ่งในราคาเบาๆ เมื่อคืนนี้พี่กบทำคลิปไป แต่ว่าเดี๋ยวบุ้งจะเอามาให้ดูกันอีกที เพราะว่าเมื่อคืนนี้อาจบางคนอาจจะดูไม่ชัดนะคะ บางคนอาจจะดูไม่ชัด เพราะว่าทำคลิปตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยววันนี้บุ้งเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ พาสเทลยังไง มาดูค่ะ เดี๋ยวบุ้งจะบอกว่าพาสเทลยังไง เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ใบนี้อาจจะไม่ชัด ใบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้สีแดงนะคะ ตรงนี้เป็นด่างแดง เนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้เห็นไหมคะ ด่างแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ด่างแดงนะ ตรงเล็บปุ้งเนี่ยค่ะ ด่างแดงนะคะ ตรงนี้ก็ด่างแดงนะ ใบนี้ก็ด่างแดงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือ ด่างน้อย แต่ว่า เป็นตัวมีเชื้อพาสเทลแน่นอนนะคะ ตัวนี้ผ่ามาจากแม่พาสเทล ถ้าด่างเยอะๆน่ะ ราคามันแรง แต่มันก็ได้น้อยนะ ก็คือ ผ่ามามีดหนึ่งได้ด่างสวยๆ ไม่กี่ต้นเองนะคะ แล้วก็โตช้าด้วย ใดๆคือมันยังไม่ค่อยขึ้น ไอ้ต้นไหนที่ด่างไม่เยอะมาก มันจะมา มาฟอร์มนี้แล้วอ่ะ ก็คือสี่นิ้วก็ฟอร์มนี้แล้วนะคะ กระถางสี่นิ้ว ปลูกพร้อมกันละค่ะ แต่ว่า ไอ้พวกที่ด่างเยอะๆ คือมัน มันเล็กกว่านี้อ่ะ เล็กกว่านี้มากนะคะ เล็กมากจน ไม่รู้ว่ามันจะโตให้ไหม ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีแบบ แบบที่ว่า ตอนแรกด่างแบบนี้ แล้วใบล่าสุดคือมา มาสวยเลยนะคะ หรือ หรือจะเป็นเหมือนต้นนี้ บุ้งให้ดู เหมือนต้นนี้ เนี่ยค่ะ เหมือนต้นนี้ คือใบแรก ใบแรกมาด่างสวย ด่างสวยเลย เนี่ยค่ะ แต่สงสัยกลัวตัวเองไม่โต ใบต่อไปเลย อย่างนี้ นะคะ อย่างนี้ บุ้งก็เลยเอามาแบ่งปันกัน เผื่อใครเอาไปเลี้ยง เขาเรียกว่าพอไปถึงมือลูกค้าบางคน บอนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าใครเลี้ยงอ่ะ จะรู้นะคะ ถ้าใครเล่นมาตั้งแต่ต้นอ่ะ จะรู้ว่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็คือบางทีมันมาขึ้นใบใหม่อยู่กับเราแล้วแบบ เฮ้ย สวยมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เดี๋ยวบุ้งจะมาให้ดูว่า วันนี้มีมาแบ่งกันทั้งหมด แปด แปดกระถางนะคะ แปดกระถาง แปดกระถางนะคะ จะให้เรียงตามเบอร์เลยนะ ก็คือหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลยนะคะ ลูกค้าก็จดว่าโชคล่ำซำต้นที่ เท่าไหร่ก็ บอกบุ้งเลย หรือจะให้บุ้งเลือกให้ก็ได้นะคะ แบบ เอาไปเลี้ยงดู เพราะว่าต้นแม่เขาสวยนะ แต่ว่าถ้าด่างเยอะมากบอนด่างนะคะ เป็นปกติถ้าด่างเยอะมากเขาจะไม่อยากโตเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยจะเลี้ยงยากหน่อย แต่อันนี้เป็น แบ่งปัน ไม่ได้ขี้เหร่นะ ด่างแบบนี้ถือว่าด่างสวยนะคะ วันนี้นำมาแบ่งในราคาพิเศษเลย เมื่อคืนพี่กบขายไปเท่าไหร่ พี่กบขายไป เท่าไหร่นะ เมื่อคืนเนี้ย ร้อยเก้าสิบหรือเปล่า ร้อยเก้าสิบ บุ้งให้ร้อยเจ็ดสิบละกันค่ะ คลิปบุ้งให้ร้อยเจ็ดสิบนะคะ ร้อยเจ็ดสิบ หมดแล้วหมดเลย มีแค่นี้จริงๆค่ะ มีแค่นี้จริงๆ เพราะว่า คือรุ่นหนึ่งก็ได้ไม่เยอะ เพราะว่าผ่าจากแม่ต้นเดียวนะคะ ไม่ได้มีแม่พันธุ์หลายต้น เพราะว่าบอนตัวนี้ก็ตอนนั้นก็แพงเช่นเดียวกัน บุ้งก็ มีแม่ต้นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ดีได้ทันขายตอน อ่า ที่มีกระแสขึ้นมา พาเทลราคาแพงจริงๆนะคะ ที่สวยแล้วอะ่ะ วันนี้ บุ้งเอามาแบ่งในราคาพิเศษ ไม่ใช่ว่าบุ้งไป เบียดราคาขายกับคนอื่นนะ คือเอามาแบ่งปันนะคะ อันนี้คือบุ้งคัดมาแล้ว ก็คือคัดมาแล้วก็คือหน้าประมาณนี้ให้ราคานี้ แล้วถ้าหมดอันนี้ก็หมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็ต้องรออีกนานเลยที่จะมีมาแบ่งกันอีกทีหนึ่งนะคะ กระถางนี้นะคะ เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งนะคะ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ไซส์กระถางสี่นิ้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ตัวนี้เบอร์หนึ่งค่ะ โชคล่ำซำนะคะ พาเทลนะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์สองนะคะ เบอร์สองนะคะ นี่ ใครชอบต้นไหนนะคะ จดเบอร์ไว้ด้วยนะคะ เบอร์สามค่ะ ต้นนี้เบอร์สามนะคะ โชคล่ำซำค่ะ ราคาเดียวกันทุกต้นเลยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ถ้าหมดรุ่นนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ เบอร์สี่ค่ะ เห็นไหมคะว่านี่เขาด่างแดงมาเห็นไหมคะ มาด่างแดงด่างขาวแบบนี้ ล่ำซำนะคะ โชคล่ำซำชื่อก็ดีค่ะ บอนก็สวยด้วยนะคะ นี่นะคะ เบอร์สี่นะคะ เบอร์ห้าค่ะ โอ้ติดด่างแดงทุกต้นเลยเห็นไหมคะใบนี้ นี่นะคะ สวยทุกต้นค่ะ นี่เบอร์ห้านะคะ เบอร์หกค่ะ นี่ เบอร์หกนะคะ ตัวนี้เบอร์หกค่ะ เบอร์เจ็ดนะคะ ต้นนี้เบอร์เจ็ดนะคะ นี่นะคะ เบอร์เจ็ด แล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะ เบอร์แปดนะคะ เบอร์แปด สวยค่ะ สวยทุกต้นเลยนะคะ ส่วนหลอดใหม่ต้องลุ้นนะคะ หลอดใหม่ต้องลุ้นนะ เบอร์แปดค่ะ เบอร์แปดต้นสุดท้ายนะคะ หลอดใหม่ยังไม่เห็นนะคะ ต้องลุ้นนะคะ เบอร์แปด เบอร์ดี น่าลุ้นนะคะ แต่จริงๆก็สวยทุกต้นเลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งถึงแปดนะคะ ลูกค้าชอบต้นไหนก็จดเบอร์ต้นที่ชอบนะคะ แล้วก็โทรมาบอกบุ้งได้ทั้งแปดต้นนี้นะคะ โชคล่ำซำนะคะ หามาจากแม่พาสเทลค่ะ แต่ทีนี้คัดหน้ามาแบ่งกันในราคาเบาๆนะคะ รุ่นนี้คือถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ ไม่มีอีกแล้วค่ะนะคะ นี่นะคะ ก็ยังไงถ้าลูกค้าชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอหรือเลือกเบอร์ไว้นะคะ แล้วก็โทรมาสั่งกับบุ้งได้นะ บอกราคาด้วยนะคะ เดี๋ยวบุ้งขายราคาพี่กบบางทีก็ลืมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็จะราคานั้น แต่ว่าในคลิปนี้ก็คือราคาพิเศษกว่า กว่าคลิปอื่นๆนะคะ ก็คือจะลดราคาทุกต้นเลย แล้วก็จะมีพิเศษแค่ต้นใบไผ่ด่างต้นนั้นนะคะ ที่จะแพงหน่อย เพราะว่ามีต้นเดียวไม่มีจำนวนนะคะ ก็คือเป็นประมาณไม้สิบนะคะ ซื้อไปก็เอาไปทำ ทำได้ก็พาให้นิ่งนะคะ แล้วถ้าอยากเอาไปทำเป็นบอนตัวใหม่ก็สามารถทำได้ เพราะว่าเขาก็ด่างสวยแล้วก็พื้นใบสีอะไรคือดีหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องขอปิดคลิปก่อน ก็จะมีแบ่งปันประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้จัดสักทีเนาะ ต้องจัดใหม่ ให้มันเดินเข้าไปได้นะ สามารถเดินไปหยิบบอนได้ อันนี้เดินเข้าไปไม่ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็ฝากติดตามช่องบ้านสวน ศศิภาบอนสีกันด้วยนะคะ ละแวกใกล้เคียงสวนนะคะ หรือว่าใครผ่านไปผ่านมาอยากเข้ามาชมบอนสีที่สวนก็สามารถ จี พี เอส มาได้ตาม คำค้นหาที่บุ้งขึ้นไว้ด้านล่างของหน้าจอนะคะ บ้านสวน ศศิภาบอนสีเอ่อบ้านสวน ศศิภานะคะ ก็คือค้นหาใน จี พี เอส ได้เลย สวนของเราตั้งอยู่ใน จังหวัดนครราชสีมานะคะอำเภอหนองบุญมาก ตำบลหนองบุญนาคนะคะ ค้นหามาได้เลย หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกจะโทรมาถามบุ้งตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเลยนะคะ เบอร์โทรของเราสามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาได้ แอดไลน์เข้ามาได้ หรือว่า ชื่อของ YouTube ของเรานะคะ ก็เป็นชื่อเดียวกันกับ Facebook นะคะ สามารถทักมาได้ทั้ง สาม ช่องทางเลยไม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า ไลน์ นะคะ หรือว่าจะโทรมาคุยได้เลยนะคะ สอบถามปัญหาเรื่องบอนสีหรือ อ่าสงสัยเรื่องอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ อันไหนบุ้งรู้บุ้งก็แบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เราจะพยายามทำคลิปมาให้ได้ชมกันทุกๆวันนะคะ ถ้าไม่ติดธุระอะไรปกติ ก็จะมีคลิปลงทุกวันนะคะ บางวันก็อาจจะช้าบ้างนะคะ อาจจะติดธุรกิจ อาจจะลงคลิปช้าบ้าง ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ